ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาสูตรหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างสูตรใหม่เนาะ ส่วนสูตรเก่าจังไปเบิ่งตอนลงชุดเต็มว่าสูตรใดเขาแน่สูตรใดหลุดหลุดคือเอาออกเลยเพราะว่ามันเดินยาวเกินไปที่จะเดินต่อแล้วถามว่าแอดทิมบ่บอค่ะแอดกับไปต่อคือเก่าอยู่ในเล่ม อ่าถ้าสูตรเดินยาวๆอย่างสี่ถ้าหลุดก็จะไปหลุดประมาณ หกเจ็ดงวดบางสูตรก็ไปเลยบางสูตรกลับมาเดินอีก นะคะ เสียดายสูตรเบิ่งในเล่มไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อน อ่าคลิปนี้หลักสิบแอดเอาลงสามสูตรจริงๆแล้วมันมีห้าสูตรแต่แอดคัดออกมาสามชนกันทั้งห้าสูตรสิมาบ่ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะอ่ามันในติดปากอยู่ในนี่บ่มีหัวขอเลยมันก็ไปของมันเองเนาะพี่น้องโดยอัตโนมัติเนาะค่ะ เอาไปเบิ่ง หลักสิบล่าง เนาะแอดคัดมาจากสูตรนี่ หลักสิบล่างเอาออกมาสี่สูตรชนกันที่ตัวเดียวเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องนะคะ เบิ่งคลิปให้จบ ดูคลิปให้จบ โอ้ยบ่ได้เอาเอาสีออกมาจ่อยพี่น้องออกบ่นอสีนี่เนาะค่ะ ออกบ่นอ แดดแดดพี่น้องฮ้อนฮ้อนเอาบ่คือพอตอนเพิ่นหนาวจักเม็ดอรด บัดได้ฮ้อนเนาะ ค่ะไปเบื้องหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะสูตรที่หนึ่ง สูตรใหม่เนาะค่ะ อันนี้ได้ห้างวดนะคะได้ห้างวด หลักสิบล่าง สิเดินต่อบ่อ่ะแอดลืมเอาสีนั่นออกมาถ้าสมมติถ้าสีนี่ก็นะมันจะแก้มบ่อ่ะเห็นอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะงวดแรกหางวดเด้อแต่แอดขาดออกมาซ้ำนี่ หกเจ็ดสี่แปดหลักสิบเข้าเลข สี่โอ้ยจะไปหน่วย นะคะ สองสามศูนย์สี่งวดที่แล้วเข้าเลขสี่อีก นะคะ สูตรนี้คัดออกมาจริงๆเราเดินหางวดเนาะค่ะ หางวดถ้าเขามือแรงจะเป็นงวดที่หกนะคะ หกงวดถ้าเขามือแรง จะเดินต่อบ่นะคะเอาแคปเอาพี่น้องนะคะ ไปดูหลักสิบล่างสูตรที่สองเนาะค่ะ สูตรที่สอง สูตรที่สองเจ็ดสี่สามเข้าที่เลขสี่ เจ็ดสี่สามเข้าที่เลขสี่ หมดแรกนี่ศูนย์เจ็ดหก ชนไป ตอนนี้ชนกันที่เลขศูนย์ นะคะตอนนี้ชนกันที่เลขศูนย์ อ่าศูนย์รวมร้านค้าเนาะค่ะพี่น้องสังคมเขาเจ้าไทบ้านเฮาก็จะได้ยินเสียงสอดเข้ามาอ่า <laughs> ถือยาซ่าเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเขาเจ้ามาอ่ากินกันอยู่หั่นเนาะค่ะเอาอ่ามาปรึกษาหารือกันชีวิตไปแต่ละคนเนาะค่ะบ้านนอกเฮาเนาะค่ะ เอามาแลกเปลี่ยนปัญหากันเนาะ <laughs> เอานี่สูตรนี้ซุนชนกันอยู่ที่เลขศูนย์ไปเบิ่งสูตรที่สามกันเนาะค่ะ หน้าหน้าจิตตังจังซี่ล่ะพี่น้อง เอ้ยเนาะค่ะ อ่าสามสี่หกศูนย์เข้าที่เลขสี่หลักสิบล่าง สามสี่หกศูนย์อีกเข้าที่เลขสี่งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว ตอนนี้ อันสามสูตรชนกันอยู่ที่เลขศูนย์เม็ดเดียวเด้พี่น้องนะคะ สิมาบอแต่มันบ่ทันได้เดินฮอดเก้าสูตรสิบอ่าเก้างวดสิบงวดหรอกค่ะ เพิ่งเดินนะคะเพิ่งเดิน ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หนึ่งแปดสองเก้าศูนย์สองหก เลขสองสองสูตรเลขหกสองสูตรแต่เลขศูนย์มาแล้วสามสูตรนะคะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง หลักสิบล่างสูตรที่สี่ ได้ศูนย์กับสี่งวดที่แล้วเข้าเลขสี่ได้ศูนย์กับสี่งวดที่แล้วเข้าเลขสี่ งวดนี้ได้ศูนย์กับสี่อีกเนาะค่ะเบิ่งก่อนหลักสิบล่างแอดขัดออกมา สี่สูตรพี่น้องค่ะ สี่สูตรเดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะ สี่สูตรชนกันที่เลข เลขใดพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบล่าง สี่สูตรนะคะ ชนกันที่เลขศูนย์ทั้งสี่สูตรที่หลักสิบล่างสิมาบ่ มือนี้ แต่หลักอ่า เลขสองสองสูตรเลขหกสองสูตรนอกนั้นย่างละตัวแต่เลขศูนย์สี่สูตรเลยพี่น้องนะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาแล้วก็ขยายเบิ้งไปเบิ้งหลักหน่วยกันเนาะค่ะ ไปเบิ้งหลักหน่วยกัน ชนกันทั้งสี่สูตรเลยหลักสิบสิมาให้บ่พี่น้องค่ะไปเบิ้งหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยอันนี้หกงวด หกเจ็ดเก้าหนึ่งหลักหน่วยมาที่เลขหก แปดเก้าหนึ่งสาม หลักหน่วยมาที่เลขหนึ่ง นะคะ อันนี้หกงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หกงวด นะคะ อันนี้หกงวด ไปเบิ้งสูตรนี่นะคะสี่ห้าหกเข้าที่เลขหก ศูนย์หนึ่งสองเข้าที่เลขหนึ่ง เมื่อนี้ได้หกเจ็ดแปดนะคะที่หลักหน่วยชนไปพี่น้องชนกันที่เจ็ดกับแปดก่อนตอนนี้นะคะ ไปเบิ้งสูตรที่ สามเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่สาม อ่า มือแรกได้สามสี่หกเจ็ดมาที่เลขหกที่หลักหน่วยล่าง เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งมาที่เลขหนึ่งที่หลักหน่วยล่าง มือนี้ได้สี่ห้าเจ็ดแปด มันแมนบ่ล่ะพี่น้องว่า เนาะค่ะ แอดลงมาอยู่สามสูตรหลักหน่วยเนาะ ขัดออกมาสามสูตร ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขแปดนะคะ ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขแปด ที่หลักหน่วยล่างพี่น้อง เจ็ดแปดศูนย์สอง หกเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ดแปด บ่ผิดพี่น้อง บวกเบิ้งแล้วสองรอบสามรอบแล้วจังเอาลงนะคะ เห็นปะค่ะ เจ็ดแปด ศูนย์ บวกสองนะคะ บวกสองแล้วจังบวกหนึ่ง เอาแคปเอาพี่น้องหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่าง สิมาบ่หลักหน่วยล่างชนกันที่เลขเจ็ดเลขแปดทั้งสามสูตร ส่วนหลักสิบล่างชนที่เลขศูนย์ก็สิบ่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดซะบ่ถ้าถ้าสูตรบ่หลุดเนาะ ถ้าสูตรบ่หลุดก็จะเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หรือจะมาตัวร่องที่บ่แม่นชนสี่สูตรนี้คือเลขศูนย์นะคะ ตัวร่องก็คือหกกับสองพี่น้อง หกกับสองจะมีมาให้เห็นบ่ อ่าหกเจ็ดหกแปด สองเจ็ดสองแปดประมาณนี้บ่ค่ะ เอามากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้ยเน็ตมันบ่อันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ